Let's go. Yeah. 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 Yo, VIP, let's kick it.
Abel Bito.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหอหรรษาครับโอวาไรตี้แห่งของพักกึ่งเรียลลิตี้วันนี้นะครับอยู่เหมือนเดิมในย่านของแถวบางแคฮะอยู่กับน้องสาวสวย Pretty Episode เหมือนเดิมครับแต่วันนี้กุ๊กมีหน้าที่พิเศษรับจ็อบอยู่ฝั่งนู้นครับ กุ๊ก
อืม
มาทำงาน
ขอเดี๋ยวใส่ถุงให้ก่อน
ก่อนเร็ว เร็ว
แป๊บนึง
ชอบไปแย่งอาชีพ
เดี๋ยวเรียกลูกค้าก่อน
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
นะ
เปิดรายการยังอะ
เปิดแล้วเรียบร้อยแล้วเปิดเรียบร้อยแล้วครับไงวันนี้สาวสวยที่นัดไว้
อ๋อค่ะ นัดไว้เขาเนี่ยบอกแล้วว่าถ้ามาถึงเนี่ยจะบีบปิ๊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 บ
ไม่ใช่แม่ค้าส้มตำ
ไม่ใช่นี่คือรถกองนะ
โอเค รถกองเรานะ
ใช่
หิวแล้วตอนนี้
กองสวัสดิการ
หิวแล้วอ่ะ
จริงเหรอหิวอะไร
ไปตำให้พี่ครกหนึ่ง
หิวอะไร
หิวข้าว
อ๋อหิวข้าวเหรอโอเคงั้นเดี๋ยว
ตำครกหนึ่ง
ได้
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะไปพบน้องเดี๋ยวรอน้องมาก่อนครับ ปุ๊บเอาแบบเผ็ดๆเลยนะเอาเผ็ดๆเผ็ดๆเอาแบบเผ็ดๆเอา
กระเทียมไหม
ใส่นี่ด้วย
ใส่นมเยอะๆ
ใส่ปลาเหนื่อย
ใส่ปลาเหนื่อยปลาร้า
ปลาร้า
โอเคโอเค
นะ
นี่ปลาร้ามาจากแม่ม่องสวงเลยนะไม่ใช่เพื่อน
แล้วน้องที่นัดไว้อยู่ไหน
บอกเขาแล้วเดี๋ยวเรียกทีหนึ่ง
เขามาเรียกให้เผื่อเขาจะลงมาซื้อส้มตำ
มาแล้วมาแล้
จะน้องได้ไหม
ว ใช่แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอย่ายืนตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จะมาซื้อส้มตำใช่ไหม
ปลาร้าเอาเผ็ด
เอาปลาร้าเลยนะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเราชื่ออะไรโอ้โหชื่ออะไรคะ
ปลาร้า โอเค
ขอได้ไหมคะ
ถือเลยค่ะถือตลอดรายการเลยค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
<laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อเมเม่นะคะ
ชื่อเมเม่ค่ะโอ้น่ารัก
เป็นคนที่ไม่ชอบสีชมพูเลย
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเลยสักนิดเดียว ไม่ชอบเลยจริงๆ
มีผมมีแซมด้วยนะ
ไม่ชอบเลย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราซื้อส้มตำเนี่ยแล้วก็
แล้วก็ขึ้นไปกินที่ห้องน้อง
ขึ้นไปกินที่ห้องน้องได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ให้ตัง
เฮ้ย
ค่าซื้อด้วย
ส้มตำก็ได้ฟรี
เอาพี่ ให้ตังน้องไปด้วยเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อ500 บาท
ขอบคุณค่ะ
สำหรับค่า
งั้นจ่ายค่าส้มตำมาครกละ500นะ
นะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าจัดแจงเตรียมเขาเรียกว่า อาหารแล้วขึ้นไปบนห้องน้องเขา
ใช่
ไปเดี๋ยวเราตามมันมาน้อง
แต่ตอนนี้จ่ายค่าส้มตำมาก่อนค่ะ
ตามเลยเอาตามอะไร
เอามาก่อน
จ่ายค่าส้มตำจ่ายค่าส้มตำ
เฮ้ยไปตังน้องเขาได้ไง
อ้าวไม่ได้เหรอ
ไป พอ
โอเคงั้นเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปตามก่อน
มา ตามแล้วเอาขึ้นมาให้พี่นะไปถือมาเลยครับถือเลยครับไปเลย
ได้ และตอนนี้นะคะเราก็เข้าห้องน้องเมเม่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เราจะมารู้จักกันนึกสักนิดนึง เมเม่ทำงานอะไรยังไงมา เดี๋ยวก่อนนะ
คือดูหรอกว่า
อ๋อ
อะไร
มันสนุก
ทำอะไรเนี่ย
ของน้องเขาก็ยืมเล่นก่อน
จะคุยกับน้องไม่ได้คุยกับเฟอร์บี้
อ่ะเดี๋ยวเงียบก่อนนะลูกนะเงียบก่อนเงียบสิ
ไม่
เงียบเงียบเงียบสิ
<laughs> อ่ะเมเม่แนะนำตัวเองนิดนึงเป็นใครอะไรยังไง
อ่ะเดี๋ยวคุยกับเม่ก่อน อ่ะ
ค่ะเมเม่ชมพูนุชจากแก้วนะคะก็เป็นพริตตี้ถ่ายแบบ
ค่ะ อืม
อ๋อช่วง5
อืม
สอเดี๋ยวมาเจอกันครับพักสักครู่ครับผม
32
อ่า
24
อ่ะ
36ค่ะ
เออ
โอ้ กุ๊ก
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่
กุ๊กน้องกุ๊กโอ้ยสาวสวยสาวสวยน่ารัก
เฮ้ย
เล่แล้วมันแบบถอดให้ไหม
ใส่ลูกเก็บ